โอ้สวัสดีครับ โอ้โห ไม่มีอะไรมันไปกว่านี้แล้วครับ ตักยังไม่ทันเสร็จเลยฝนตกแล้ว ลงเขาขณะฝนตกเลยนะครับ ลื่นๆเลย ต้องรีบลงก่อนครับ ตอนนี้ยังตกไม่แรงมากต้องรีบลงก่อน ได้เท่าไหร่ช่างมันครับ จะขาดก็ช่างมัน เที่ยวนี้ไม่เป็นไรยอม รีบลงมาก่อนครับก่อนที่จะตกแรง คันจะคอยให้หยุดก่อนก็ก็กลัวตกแรงกว่านี้นะครับ อ่าใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงทางแล้ว โอ้ ช้าที่สุดเท่าที่จะช้าได้นะครับมันลื่นครับ อ่ามันเป็นดินแบบแดงๆแบบลูกรังแบบแดงๆนะครับมันลื่นครับ นี่นะครับ อีกร้อยเมตรเราก็ถึงข้างล่างแล้วนะครับ อ๋อลงมาปลอดภัยนะครับ